ไปดูกันว่าในหนึ่งวันเนี่ยใช้ชีวิตยังไงกับหมาแมวบ้าง เมื่อกี้ก็หมาตื่นนอนละ แต่ว่าแมวเนี่ยยังอยู่บนห้องกันอยู่ ก็บนห้องเนี่ยพี่แปมก็ยังนอนอยู่ แล้วก็อาหารแมวส้วมแมวน้ำแมวเนี่ยมีพร้อมอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวแมวเนี่ยจะลงตามมาสายๆนะ แต่ว่าตอนเนี้ยปลุกหมาตื่นกันมาแล้ว แล้วก็เรากำลังจะไปฉี่กัน ไป ก็ออกไปทำธุระอะไรกันที่สนามเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะเช็ดตัวเข้าบ้านกัน พวกรองเท้าหมาเนี่ยก็จะล้างทุกครั้งนะ หลังจากที่หมาใส่แล้วก็เอามาตากไว้ให้แห้ง ส่วนผ้าที่ใช้เนี่ยก็จะซักทุกครั้งเลย เพราะว่ามันจะได้ไม่เหม็น ครั้งต่อไปหมาจะได้ใช้แต่ของสะอาดสะอาด ก็แทมเนี่ยก็จะมียาก่อนอาหารนะ อ่ะกินก่อนเลย เก่งมาก ไปเตรียมอาหารเช้าให้หมากันดีกว่า ไปไป หมา หมดเกลี้ยงด้วยความรวดเร็ว หมาทุกตัวก็อิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะ ระหว่างนี้ก็จะเป็นเวลาพักผ่อนของหมา เดี๋ยวก็จะเป็นเวลาของออมที่แบบจะเริ่มหาของกินบ้าง เรียนเสร็จยัง โอ้ย เช้ามาเนี่ยนอกจากยาที่หมาทานเข้าไปแล้วเนี่ย แทมเนี่ยก็จะมีหยอดยาชะลอต้อด้วย ก็ต้องหยอดให้แทม ปึ้ง เพื่อนน้อยของเราเนี่ยกระจกตาอักเสบก็ต้องหยอดยาเหมือนกัน เอ๊ะ หยอดข้างเดียวระหว่างที่หมาก็นอนอืดกันไปนะ ก็ถ้าเป็นวันทำงานเนี่ยอมก็นั่งทำงานแล้วล่ะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันหยุดอมก็จะนั่งเล่นเกม แล้วก็นั่งทำคลิปหมาทำอะไรไป แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราขึ้นไปรับแมวกัน แม่กาชาเนี่ยตาก็ขี้ตาเยอะอีกแล้วหมอก็เลยให้ยามาหยอดตาก็ต้องหยอดตานะตอนเช้า โอ้เดี๋ยวจะพาแมวลงไปข้างล่างไปอยู่กับหมาละไปไปกันดีกว่าปะอ้วนมา ไปลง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  ไป ตอนเที่ยงนี่ก็บางทีก็วันหยุดก็จะออกไปกินข้างนอกนะแต่ว่าวันนี้ก็สั่งของมากินที่บ้านก็นั่งกินอยู่กับหมานี่แหละไม่ได้ไปกินที่ไหนไกล มีสลัดด้วย แบ่งหมาได้ เงียบ เงียบ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอาหารบ่ายของแทมนะเพราะว่า ระบบการย่อยอาหารของแทมเนี่ยทำงานช้าเพราะฉะนั้นหมอก็เลยให้กินสี่มื้อ มื้อละนิดมื้อละหน่อยกินทั้งวันค่อยๆกินไป นี่ก็เป็นเวลาขนมว่างตอนบ่ายเราก็จะกินกล้วยกัน นิดนึงสองลูก ระหว่างที่หมากินน้ำไปดูกันว่าแมวทำอะไรกันอยู่ ดูแมวตัวอื่นกันต่อว่าทำอะไรกันบ้าง ต้องนี่ อยู่หลังตู้นะแม่ลูกผูกพันเรียกว่าอะไรแม่แล้วก็ได้เวลาที่เอาหมาไปฉี่รอบบ่ายแล้วนะแทมออกไปก่อนเลยเพราะว่าแทมเนี่ยฉี่เยอะมาก ไปเดินตามเฟอร์กันไปเดี๋ยวเฟอร์มันไปแอบกินอะไรคือปกติอ่ะก็จะเดินตามมันตลอดอยู่แล้วนะ แล้วยิ่งเวลาที่มันท้องเสียเนี่ยยิ่งไม่รู้เลยว่ามันไปทำอะไรมาเพราะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เฟอร์มีธุระเดี๋ยวเฟอร์ต้องออกไปหาหมอเดี๋ยวค่อยไปวิ่งเล่นที่โรงพยาบาลเอาเนาะ ใช่เหรอ <laughs> ก็ได้เวลาแล้วนะก็วันนี้หมอบอกให้เฟอร์ไปหลังสี่โมงก็เดี๋ยวเฟอร์ไปหาหมอตาก็เอากาชาปองไปด้วยเพราะกาชาปองเนี่ยตาขี้ตาเยอะอยู่ แทมกับเฟ่ก็เฝ้าบ้านนะอยู่ในห้องกันกับแมวที่เหลือกล้องวงจรปิดพร้อม ตอนนี้ก็เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลกันก็เฟอร์มาฉี่อยู่ นี่ ก็เดี๋ยวรีบพาพี่ๆออกมาฉี่ก่อนแล้วก็คงให้วิ่งเล่นยืดเส้นยืดสายนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วเกือบได้เวลาข้าวเย็นแล้ว ก็ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วนะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิม ใส่ยาใส่อะไรเหมือนเดิม เมียว อาหารเปียกของแมวนะ คือปกติเนี่ยจะให้กินอาหารเม็ดเป็นหลักแหละ แต่ว่าก็จะให้กินอาหารเปียกเนี่ย แค่พร้อมพี่ๆ พี่พร้อมแค่กินพร้อมพี่ๆหมาเฉยๆ แบบมันก็ชอบกันมากเลยแหละ แต่ว่าจริงๆก็อยากให้กินอาหารเม็ดมากกว่านะ พอหมากินข้าวเสร็จเนี่ยก็ หมาก็พักผ่อน แค่นี้ดี อ่ะ หมาก็พักผ่อนไปแล้วก็ถึงเวลาอาหารเย็นของคนและ ก็ซื้อมากินเหมือนเดิม จะได้อยู่กับหมาที่บ้าน ไปไปดูหมา เอ้ย ไปดูแมวกันก่อนว่าแมวทำอะไรกัน แล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้ว เป็นเฟนเป็นเฟนเป็นเฟนชมวิวหาจิ้งจกใช่ไหม ด้วยความที่แทมอะฉี่บ่อยใช่ป่ะ ตอนนี้ก็ สองทุ่มกว่าๆก็ต้องพาแทมไปฉี่อีกแล้ว ก็ไปฉี่รอบหัวค่ำกันเสร็จแล้วนะ ระหว่างนี้เดี๋ยวหมาก็จะนอนกิ้งกิ้งกันไป เพื่อรอเวลาที่จะไปฉี่ก่อนนอนกันอีกทีนึง ส่วนคนก็ดูทีวีนั่งเล่นเกมทำอะไรไปตามเรื่อง แล้วก็ค่อยรอขึ้นห้องทีเดียวพร้อมหมาเลย แทมไปนอนก่อนแล้วนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ และวันอาทิตย์เนี่ยแมวก็จะกินเจล เจลที่เกี่ยวกับเรื่องแบบก้อนขน เพื่อมันจะได้แบบว่าขนออกมาดีๆ มันจะได้ไม่ไปติดลำไส้เหมือนเส้นเมื่อก่อนไง ฮะ เงี้ยโอ้โห อร่อยอะเดี๋ยว ก็ตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้วก็เป็นเวลาที่แทมจะกินอาหารมื้อสุดท้ายของวันมื้อที่สี่ ว้ายแมวยมเฉยเลย เอ้ยอ้อน ตอนนี้ก็ถึงเวลาแปรงฟันแล้วนะ ก่อนนอนก็แปรงฟันก่อนนิดนึง ก็ตอนนี้ก็แปรงขนก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปฉี่แล้วไปขึ้นนอนละ มันจะมีแมวลายตัวหนึ่งที่อยากจะมาแปรงขนด้วย โอ้โห มาจากไหนเนี่ยฮะ คือตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มละ ก็เดี๋ยวจะเป็นการพาหมาเนี่ยออกไปฉี่รอบสุดท้ายของวันก่อนที่จะขึ้นห้องนอนกัน ก็ทุกอย่างเสร็จแล้วนะวันนี้เดี๋ยวหมาจะขึ้นห้องไปนอนละ
มีเสียงแมวร้อง
แถมมีเสียงแมวโวยวายที่อยากจะขึ้นห้องเราด้วย ไปขึ้นห้องกันดีกว่า
เรียกป้อนก่อนเรียกป้อน
ฟ้อนไปฟ้อนไปขึ้นห้องขึ้นห้อง
ไปป้อนห้องอ่ะไปไป ไปไปไป
ไม่เอาเลยมัน
ไปไปขึ้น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 
อึบอึบเห็นแต่แขนมัน แทมเฟเฟอร์เนี่ยเฟเฟอร์จะไปนอนห้องพี่ เนี่ยเห็นไหม ไป ตอนนี้ก็หมาขึ้นนอนครบแล้ว แล้วก็มีแมวผู้ชายขึ้นมาสองตัว เดี๋ยวเราจะลงไปรับแมวผู้หญิงกัน นะเป็นเต้นอยู่กับพี่แทมมี่นะ เดี๋ยวมา ไปหาพี่แทมมี่ปะ ตอนนี้ก็เอาแมวผู้หญิงขึ้นห้องกันแล้วนะ อ้วนละแมวผู้ชายอ่ะถ้าปล่อยปุ๊บมันวิ่งขึ้นห้องเลย แต่ว่าถ้าเป็นแมวผู้หญิงเนี่ยปล่อยปุ๊บเดินเล่นทั่วบ้าน กว่าจะตามมาถึงห้องได้เนี่ยลำบาก ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าละ ก็ออมเนี่ยพร้อมนอนละ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าตอนนี้หมาแมวในห้องนี้อยู่กันยังไงบ้าง นั่น แมวมาละตัวหนึ่งเห็นปะ กาชากินน้ำอยู่ หืม ส่วนฟ่อนๆก็มา standby อยู่ที่รางบอล ตรงนี้ น้องเล็กคนสุดท้ายอยู่ไหน อยู่นี่ ชอบนอนที่ฝากล่อง คือจริงๆมันมีที่นอนของมันนะ เนี่ย อันเนี้ยซื้อมาให้มันเลยคอนโดตรงนี้ แล้วก็ที่นอนอื่นก็มี ตรงนี้ก็มีที่นอน แคปซูลนั้นหรูหราก็มี ไม่มีใครนอน คอนโดแมวก็มี นี่ เบาะตรงนี้ก็มี เบาะริมหน้าต่างตรงนี้ก็มีอีก พี่โอชอบกล่อง หาวใส่อีก อ่ะ กับอีกทีนึงคือพอดึกๆปุ๊บพี่โอก็จะปีนขึ้นไปนอนกับออม หมดนี้ก็เป็นหนึ่งวันของพวกเรานะวันๆของออมเนี่ยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็แทบจะเป็นงานหลักไปแล้ว จริงๆออมก็ทำงานสายไอทีแล้วก็อย่าบอกใครละกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานที่ได้เงินเดือนของออมเนี่ยออมแทบจะเป็นงานรองจากการเลี้ยงหมาซะอีก จบแล้วแล้วกันวันนี้ดึกแล้ว เดี๋ยวออมไปนอนแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันจันทร์ก็ต้องไปทำงานหาเงินเพื่อมาปรนเปรอหมาและแมวที่นี่ ให้มีชีวิตที่สุขสบายที่สุดในโลก ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย